สวัสดีครับผมออฟครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเลือกโบรกไหนดีนะครับ ในการเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้นะครับว่า โบรกเกอร์นะครับ มีกี่โบรกเกอร์ มีบริษัทไหนบ้าง ที่สามารถให้เราเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นนะครับ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปในที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท เซต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ นี่คือวิธีการง่ายสุดนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับจะได้เห็นโบรกทั้งหมด ว่ามีโบรกอะไรบ้าง โดยมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บริษัทนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกที่ บริษัทที่ชอบเลยนะครับ ถ้าถามผมว่า ผมเลือกโบรกยังไงนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมก็ไปถามนะครับ คนที่เขาลงทุนมาก่อนเนาะ ว่าเขาเปิดพอร์ตลงทุนกับโบรกเกอร์ไหนนะครับ ผมก็แค่ไปเปิดพอร์ตลงทุนตามเขานะครับ แรกๆผมก็ไม่รู้หรอกว่า โบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์แตกต่างกันยังไงนะครับ แต่พอผมอยู่ในตลาดนะครับมาสักพักหนึ่งผมก็รู้ว่าข้อแตกต่างของแต่ละโบรกเกอร์ นะครับ มีอยู่ประมาณสองส่วนหลักๆนะก็คือหนึ่งเกี่ยวกับประเภทของการ ให้บทวิเคราะห์เนาะให้บทวิเคราะห์เกี่ยวกับหุ้นแต่ละตัวนะครับในตลาด สอง ก็คือระบบการซื้อขายนะครับ ที่เราจะได้จาก การที่โบรกเกอร์เขา มีแอปพลิเคชันหรือมีอะไร support ให้เราสามารถซื้อขายหุ้น ในออนไลน์นะครับได้ อย่างเช่น มี แอปพลิเคชัน eFin มีแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งให้เราอย่างเงี้ย แต่ละโบรกนะครับก็จะแตกต่างกันไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับว่าการเลือกบทวิเคราะห์นะครับแต่ละโบรกเป็นยังไงนะครับ แต่ละโบรกเกอร์ก็จะมีการส่งบทวิเคราะห์นะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับ เป็นการอัปเดตในแต่ละวันนะครับ เพื่อนๆก็ไปเลือกดูว่า มันจะมี นักวิเคราะห์นะครับนักวิเคราะห์หุ้นแต่ละโบรกนะครับก็จะแตกต่างกันไป เพื่อให้เพื่อนๆนะครับไปดูว่า แต่ละโบรกน่ะมีผู้วิเคราะห์หุ้นเนี่ยมีความเที่ยงตรงหรือไม่ นะครับก็ให้เพื่อนๆไปตัดสินใจดูเนาะแล้วก็เขาจะมีการอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจ นะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจในเมืองไทยนะครับ อัปเดตทุกวันนะครับ ให้เราเป็นข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนๆได้ไปอ่านได้ให้เพื่อนๆได้มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนาะ ก็ลองไปเลือกดูนะครับ เกี่ยวกับโบรกนั้นเนาะ ที่เพื่อนๆชอบ ที่เพื่อนๆอ่านแล้วเพื่อนๆเข้าใจนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ แล้วส่วนที่สองนะครับ ก็คือระบบการซื้อขายเนาะ ส่วนระบบการซื้อขายของแต่ละโบรกนะครับ ก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันไปเนาะ เช่นบางโบรกก็จะมีระบบการซื้อขายแบบที่เป็น robot สามารถซื้อขายให้เราได้ เราเพียงฝากเงินนะครับ ไว้กับโบรกเกอร์ แล้วก็ให้ robot มันสามารถซื้อขายเทรดหุ้นให้เราได้นะครับ อย่างนี้ก็สะดวกดีนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบซื้อขายหุ้นเองนะครับ หรืออาจจะยังไม่มีความรู้นะครับ ก็สามารถให้ทางโบรกเกอร์หรือเป็นตัว robot นะครับ ซื้อขายหุ้นให้เราแทนได้นะครับ แต่ก็จะมีค่าภาษีนะครับ ที่แพงขึ้นมากกว่าการที่เราเทรดหุ้นเองเนาะ หรือว่าซื้อขายหุ้นเองนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆลองไปเลือกดูนะครับ พูดมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจว่าโบรกเกอร์คืออะไรนะครับ โบรกเกอร์ก็คือบริษัทที่ได้รับการอนุญาตให้ซื้อขายหลักทรัพย์ได้เนาะ หรือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือว่าโบรกเกอร์ก็คือเขาเป็นตัวแทนหรือเป็นตัวกลางนะครับ ในการซื้อขายให้นักลงทุน แล้วคำถามคือโบรกเกอร์ได้รับประโยชน์อะไรจากการที่เป็นตัวกลางให้กับเรา หรือเป็นตัวกลางให้กับนักลงทุน โบรกเกอร์เขาก็จะได้นะครับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ในการซื้อขายหุ้นแต่ละครั้งเนี่ย เขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นไปนะครับ นี่คือประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะครับ แล้วถามว่าเราไม่อยากจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับโบรกเกอร์เนี่ย สามารถทำได้ไหม ก็บอกได้เลยว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าคือทางบริษัทหลักทรัพย์ เขาก็มีกฎพร้อมนโยบายว่าบริษัทไหนผ่านเกณฑ์นะครับ ถึงจะมาเป็นโบรกเกอร์ เป็นตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนหุ้นนะครับได้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถตัดสินใจนะครับ เลือกเปิดพอร์ตนะครับ กับโบรกเกอร์ไหนดีนะครับสำหรับการซื้อขายหุ้นเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับหุ้นสามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ทางเพจ Money to Success และ YouTube Money to Success นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ